ดอยอ่างขางหมู่บ้านเขาก็เจริญดูแถวเขาแถวเนี้ยเหมาะเหมาะเหมาะ สบใจเลย ไปกันเรื่อยๆบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ตรงนี้คนหมดไป
สโมสรอ่างขางดูกันมีอะไรบ้าง กาแฟโครงการ หรือเข้าไปดูข้างในกะ
เดี๋ยวปิดประตูยัง
จะไปจะซื้อกาแฟมันจะกันละ
เอาเราเอาตังค์ไปก่อนเลย
มีโครงการขายกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปช่วยอุดหนุนหน่อย ไปเข้าไปดูในโครงการหลวงก่อนหน่อยดู ให้ก็มีขายกาแฟด้วยนะข้างในเนี่ยตรงเนี้ย เห็นนะตรงนี้เข้าไปเลย
กาแฟอยู่ตรงนี้
กาแฟโครงการหลวงมันมีขายเป็นถุงก็ซื้อเป็นถุงไปเลย โอ้บรรยากาศเหมาะอากาศก็เย็นด้วย
เอาอันนี้มา
อันนี้แบบธรรมชาติไง
อันนี้ก็มุงธรรมดา
ธรรมชาติธรรมชาติ ในกาแฟเธอเป็นถุงไงเห็นกับข้างในเนี่ย กาแฟโครงการหลวง Royal Project Coffee เข้าไปในเลยถามดู
กาแฟไปสั่งให้ อะโวคาโดบด
จะเอาแบบเมล็ดละเอียดเอาอย่างบด เอาอย่างบดแล้วก็ง่ายเดี๋ยวเพราะเราไม่ต้องไปบดไงเราไม่มีเครื่องบดอ่ะ
อืม
ค่ะ
ไหนแบบบดมัน
<laughs> เอาอย่างบดเป็นถุงแบบไหน
แบบบดอยู่ด้านนู้นค่ะ
เอามาดูทางนี้ดู
ทางนู้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
นี่ไหนคะอ๋ออยู่นู่นเห
ข้างบนเลยค่ะ
ข้างบน
รอ
อ่าบนสุดค่ะ
อ๋อไปดู บดสุดโอเคอันนี้นะมั้ง กาแฟคั่วบดอ๋อใช่ใช่
อ๋อ
ถุงละ500 กรัมครึ่งกิโล อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ถุงละ400ค่ะ
นี่ถุง400ครึ่งโล
พอดีราคามันขึ้นแล้วค่ะเมื่อก่อนขาย300
โอเคครับ
อ๋อ มันจะอร่อยไหมเนี่ย
เป็นของอาราบิก้าค่ะ
อ๋ออาราบิก้า
อ๋ออาราบิก้าใช่ใช่อยู่บนดอย
อ๋ออันนี้เป็นเม็ด
ค่ะ
เม็ดที่ต้องเอาไปอืม
เป็นไม่ได้ต้องไปบดเนาะเราไม่มีเครื่องบดอ่ะ
อ่ะอันนะ
เอาที่ว่าสำเร็จรูปอย่างเงี้ยโอเคแล้วป่ะ
อ๋อเยี่ยม อืม
อากาศเย็นแล้วข้างบนนะเนาะ
เริ่มหนาวแล้วค่ะ
เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
นี่เป็นขนม
เริ่มเย็น
อะโวคาโด อันนี้ขิง
เอาหนึ่งถุง
ขิงอบแห้ง
อะไรดอยคำ ขิงอบแห้ง
ดอยคำ เป็นโรคเบาหวานกินได้ไหมเนี่ย
เราก็ไม่ใส่น้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลน้อยๆ นี่มีเดินๆก็มีขนมปังมีอะไรด้วยของกินหลายอย่าง
อือฮะมีหลายอย่างเอากันละ อันนี้อะไร เป็น
อันนี้เหมือนใครก็อะไรก็ไม่รู้ลูกอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกลูกแล้ว
เลยมากเลย
มันคือลูกอะไร อะโวคาโดเหรอ
ไม่ใช่
เป็นกีวีค่ะ
เหมือนใครก็ละมุดเนาะ มันเป็นพืชเมืองหนาวมั้งข้างบนเนี่ยเนาะ
ค่ะเป็นผลไม้พืชเมืองหนาว
พืชเมืองหนาวข้างล่างไม่มีใช่ไหม
400 บาทค่ะ
อ่า มาก็ต้องเอาติดเงินไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมาไม่ถึง
มาไม่ถึง
<laughs> มาถึงดอยอ่างขางแล้ว ดอยอ่างขางเขาจะอุทยานแล้วนะผ้าห่มปกอะตรงเนี้ย
อันไหนอะ
เป็นอุทยานไหม ที่ว่าผมเห็นดูในแผนที่ว่าอุทยานอะไร
ข้าว
ดอยผ้าห่มปกอะไรตรงนี้ใช่ไหม
มุ่งอย่างเรียงข้างบนนู่นนะคะที่เป็นของสถานี
อ๋อข้างบนโน่นครับครับไป
อืม
อีกทีนึง ไงอากาศเย็นต้นไม้เป็นขนเลยเห็นไหม
เออ
อุณหภูมิสัก10 กว่าองศาเองนะเนี่ยตอนนี้ น่าจะประมาณสัก15อย่างนี้เนี่ย สวยดี จะ บรรยากาศจะดูดีกว่าดอยอินทนนท์เหมือนกันนะระบาดเนี่ยเนาะบรรยากาศดีหน่อยนะดอย
อืม
อ่างขางเนี่ยเขาทา สวย
อืม
ชาวเขามีทั้งชาวเขาชาวเล้าผสม
ต้นไม้มันก็จะ
โอ้ดอย เขาปลูกต้นไม้เมืองหนาวไว้เยอะแยะเลยฮะ เอ๊ะถ้าว่าจะออกไปเนี่ยออกไปทางนี้หรือว่ากลับที่เดิม
ออกไปตั้งเนี้ยค่ะ
ออกไปทางเนี้ยนะอ๋อผมก็มาแบบไม่รู้ที่ไง <laughs> มาเรื่อยๆเข้าทางนู้นแล้วออกทางนี้ได้ไงนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ออกทางนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณค่ะ
อ๋อครับครับไปเรื่อยๆก็จะออกประตูนู่นเนาะ
ค่ะ
โอเค ต้นบ๊วยเนาะเนี่ยพันบ๊วย กำลังจะพัดใบยังไม่ออกดอกเลยฮะ เดี๋ยวชมบรรยากาศดูกันต้นสวยนะ ไปโครงการปลูกไม้เมืองหนาวเนาะสวยสวย สังเกตดูน้องๆก็จะเป็นชาวเขาอะครับผมถามดูเนาะ นี่เป็นไม้เมืองหนาวออกใบ ร่วงแล้วจะเป็นต้นอย่างกับเจ้าต้นนี้เขาไม่ได้บอกไว้เนาะโอ้บรรยากาศสวย โครงการหลวงดอยอ่างขาง ก็จะเป็นพืชเมืองหนาว จะเป็นต้นบ้วยต้นอะไรต่างๆเนาะบรรยากาศสวยอากาศเย็นด้วย กำลังออกดอก เต็มเลย บรรยากาศสวยโอ้หมอกเต็มเลย ดอยสูงจัดมีแต่หมอกเต็มหมดเนี่ย โอเคเลยสวยสวยสวย ไปเรื่อยๆ อากาศเย็นด้วยข้างบนเนี่ย โอเคครับความสุขอยู่กับการเดินทางดอยอ่างขาง ไปเรื่อยๆบรรยากาศสวย จุดชมวิวสุยถัง ความสูง 1,412 เมตรจากระดับน้ำทะเล อุทยานแห่งชาติผ้าห่มปกอ๋อตัวนี้เป็นอุทยานแห่งชาติผ้าห่มปก ดอยอ่างขางบรรยากาศสวยฮะเหมาะสูงพุ่น ดอยสลับซับซ้อน เห็นเมฆลอยบนพุ่นเลย บรรยากาศเหมาะ โอกาสน่าจะมาเที่ยวใหม่โอเคครับตรงนี้สวยสวยฮะ ถุงละ100 เดียว
ค่ะ
อันหัวใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันก้ะ
ค่ะหัวใหญ่ค่ะอันนั้นเป็นโต๊ะเกตค่ะ
อ๋อครับครับ
อันนั้นมันหมากงามค่ะอันนี้งามงามั
อ นเบอร์ 3นี่แท้น้อยไปกะ
ค่ะเบอร์สามน้อยไปค่ะเบอร์สองนี่จะหัวใหญ่ๆ
โอเคอ่ะเอา2 ถุง
เจ้า
ได้2 ถุงครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอามาใส่รถให้ด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ
เอาไปใส่ด้วย
โอเคเอาตรงนี้แหละ
มาโดยอ่างขางได้กินผลไม้ถูกๆเนาะ
ครับขอบคุณครับ ครับมาเที่ยวเล่นพอดีมาที่ดอยอ่างขางไม่เคยมา
อ๋อ
เจอก็ซื้อไปฝากเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะได้ค่ะ
<laughs> โอ้บรรยากาศสวย
จ้ะเก็บไว้ได้นาน
สวยไอ้ตรงนี้ผมจะลงไปทางเชียงใหม่ไปนี่ได้เนาะ
ไปได้ค่ะไปถึงตรงนี้แล้วก็เข้าอรุโณทัยไปออกที่ปากทางเมืองงาย
อ๋อไอ้ขาขึ้นเนี่ยผมขึ้นทางโน้นนะทางเขาเรียกอะไรนะ ไปอำเภออะไร
อำเภอฝางเนาะทางที่ชัน
อำเภอฝางใช่ใช่
ค่ะถ้าไปตรงนี้ทางไม่ชันค่ะ
อ๋อขากลับเราลงทางนี้เลย
ค่ะ
หมู่บ้านชาวเขาเนาะชาวจีนยูนานว่าเงี้ยแถวเนี้ย
อืมสวยซื้อ
บนดอยอ่างขางนี่ชาวเขาบ้านเขาเจริญเยอะแยะเลยเนาะเราไม่เคยมาก็มาอย่างเงี้ยเนาะ บรรยากาศสวยว่ะดูแล้วบัวหิมะขนาดนัก
ต้องถามมาสักอันด้วย
มันเป็น
โอ้ยมา ถูกแล้วไม่เท่าไร
บริเวณอุทยานแห่งชาติ สุยถังชื่อว่าสุยถังว่าไงตรงนี้ มีลานกลางเต็นท์ด้วยมีที่จอดรถมีห้องน้ำโอ้ บรรยากาศสวยฮะ อันนี้ดอกมะลำโพงฮะจะพาไปดูดอกมะลำโพงหน่อย เดี๋ยวบ้านเราไม่มีเนี่ยดอกมะลำโพงเนี่ย ดอกมันสวยฮะ มาฮะเขาจะดอกมะลำโพงเนี่ยแต่ว่ามันคนละตระกูลกันก้าง นะดอกใหญ่นะ ดอกมะลำโพงอ่ะ ครับแล้วน่าจะลงดอยแล้วนะจากนี้ไปอำเภอชัยปราการ33ฝาง40อ๋อเนี่ย
อืมอืม
ก็จะ
อืมจ้าจ้าจ้า
อัปเดตไปเรื่อยๆมาอยู่บนได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วอ่างขางเลยก็จะกลับแล้วเนาะกลับไปเชียงใหม่อ่ะ
อืม โอเค
บรรยากาศดีดีมาถึงแล้วก็น่ามาเที่ยวเหมือนกันแล้วอ่างขางนะ
โอ้อยากพาไปเหมาะจัดดอกตกดอกอะไรงามจัด กำลังดอกไม้
โอเค กลับแล้วดอยอ่างขางถึงแล้ว
ดอกไม้เมียงหนาวกำลัง ดอกไม้เมียงหนาวกำลังจะบานเลยละ อีกสักประมาณเดือนเนี่ยครึ่งเดือนน่ะ
แม่ดอยสูงพอได้เขามาโอเคอยู่ ดูให้ขืนอัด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 นั่นสูงนะ
เออเริ่มไถค่ะ
ไปลองไปได้อีกสายด้วยอำเภอชัยปราการเชียงดาว
อืม
ตะกี้ขึ้นสายนะลงอีกสายหนึ่งลองดูคงจะไปตามป้ายนี่แหละ
อืม
มันจะเข้าใกล้เชียงใหม่ไปอีกทางนี้เราไปลงอำเภอฝางที่เก้าก็จะไกลไปอีกเหมือนกันละลองดู
อืมอืมอืม
ไปหากินอะไรข้างหน้าไปเรื่อยๆไปเชียงดาวตรงไป
อืม
ชัยปราการเลี้ยวซ้ายเชียงดาวตรงไป
อืม
ไปทางออกทางอะไรกันแล้วบรรยากาศ
อืม
เป็นพวกบ้านชาวเขาซะนะแถวนี้ ชาวเขาจีนยูนานตรงนี้เป็นพวกชาวจีนยูนาน ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไป เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวต้องเลี้ยวขวา ไปเชียงดาวออกพุ่นเลยใกล้เชียงใหม่กินข้าวพัด ไข่เนาะ ที่อำเภอเชียงดาวเอ้า
น้ำเงี้ยวมาก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะแป๊บนึง
บ้านห้วยตีนตังเนาะ
ตำบลทุ่งข้าวพวง
อ๋อตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ใช่เลยค่ะ
ครับครับครับ แม่บอกเคยมาสักที <laughs>
ยังไม่เคยขึ้นเหนือแล้วค่ะ
ผมมาเนี่ย
มาบ่อย
ผมไป อำเภอเมื่อกี้ไปมาบนดอยอ่างขางอ่ะ
ฝางอ่างขาง
อำเภอฝาง
เนี่ยไปอ่างขางได้เลย
ขาไปเนี่ยผมไปสายโน้นนะ
ไปทางนู้น
อ๋อไปสายโน้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วกลับทางสายนี้
อ๋อ
ขาลงนี่พอดีเห็นเขียนเข้าไปว่ามาอำเภอเชียงดาวได้ก็อยากจะลองมาเพราะว่าไม่เคยมาไงพอลงมาทีนี้ทาง ถามว่าดีไหมก็ ดีอยู่หรอกแต่ทีนี้ถนนจะแคบ
อะแคบแต่ ยิงยาวเลย
อ่า
แต่ก่อนนี้เป็นลูกรังยังลำบากเขาก็เลยทำเข้าทางฝาง
อ๋อ ไปทางฝาง แต่ดูแล้วกันระยะทางตัวนี้จะเป็นทางลัดนะมั้งดูแล้ว
ทางนี้ทางลัดค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ดูว่าเป็นทางลัด
ทางโน้นอ้อมทางโน้นอ้อม
ครับทางโน้นจะอ้อม
แต่ทางใน